บัดนี้ หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแพรว ไม่สิ้น สองหน้าจูบดิน เบื้องบาทย่า ตน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทย่าโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินที่นิสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำถามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดแพรว ไม่สิ้น สมหน้าจูบดิน เบื้องบาทย่าตน ย่าโม เหมือนดังร่มโพไพ งาจคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชนใครไหวใครบน ได้ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโต เห็นญาติตระการ จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยานจะอยู่อีสาน เป็นหลานย่า โม สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโต เห็นญาติตระการ จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยานจะอยู่อีสาน เป็นหลานย่า โม บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนารี สี เมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัยบันดาลชัย ให้ ลูก หลาน
โอ้ โอ เออ เออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนี่เป็นเสียงดนตรีจากโรงเรียนเมืองคงเขตสามสิบเอ็ดนครราชสีมาเขตการศึกษาภูมิปัญญามั่นคงผอ.พิชิต จันทร์ชมพูควบคุมแลดูให้เราสู่ทางตรงอีกครั้งคุณครูพิษณุมณีการอีกครั้งคุณครูพิษณุมณีการสองแรงแข่งขันวาดฝันบรรจงเอาชัยยา ชัยยาชัยยาชัยชายชัยยาชาติชายเอาชัยยา ชัยยาชัยยาชัยชายชัยยาชาติชาย ขอเชิญขอเชิญละกราบเท้าย่าโมเราได้ใหญ่ได้โตย่าโมคุ้มครองต้นแบบนักร้องคือคุณสุนารีศิษย์ผู้ชนละทีละนักปั่นมือทองผู้ร้องเตรียมพร้อมคือน้องต้อมบุอาสาวเมืองราชสีมากล่าวว่าจารอยกลองเธอมีอีกเพลงละให้ไปฟังกันต่อเธอมีอีกเพลงละให้ไปฟังกันต่อเป็นเพลงเกี่ยวกับหลอ แม่แม่สาวเมืองคง ชัยยา ชัยยาชัยยาชัยชัยชัยยาชัยชายเอาชัยยา ชัยยาชัยยาชัยชัยชัยยาชัยชาย ท่านอย่าเสียวไส้ละมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น มันเรื่องของฉันนั่นเดียวหันมามองมันมีของดีและอยู่ที่มอเตอร์ไซค์อาบาดตาบาดใจและชวนชายไม้ปอกบัลลังสาวสาวนุ่งให้ยาวกว่านี้บัลลังสาวสาวนุ่งให้ยาวกว่านี้ตาพี่ไม่ค่อยจีดีประเดี๋ยวตัวพี่จีตกครองเออเออ
มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วยัง ไม่กะทำให้ฉันหุ่นเก๋ โอบอันโมพันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองมองชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตามองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มปากมากจริง ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ อยากมองมองชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตามองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มปากมากจริงฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์
ก็จบแล้วนะครับสำหรับการแสดงพวกเราซึ่งเราต้องกราบขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบเอ็ดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเมืองคงบริษัทท่าอากาศซิมยำฮ้อจำกัดและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านพลังที่ทุกท่านมอบให้พวกเราขอนำกลับไปเป็นขวัญและกำลังใจเพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกสู่สายตาสาธารณชนด้วยศักยภาพของพวกเรานักสู้เยาวชนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเมืองคงและสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันฉันนุ่งสั้นคนนี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์
ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ส่งเสียงดังๆกับโรงเรียนเมืองคง นคร